ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันแสนอาวรณ์ใจร้อนร้อนนอนกอดหมอนอยู่เดียวดายจงเอ็นดูใจ
เสียงเธออย่างไรนะ
ใครเฝ้าลมคอย
ฉันบอกให้เธอหยุดร้องไง หยุดเดี๋ยวนี้
วอนลมจ้าพระพาคู่รักของมาคืนจำทนฝืนหนาวนอนสะอื้นหนาวสวงใน
ฉันบอกให้เธอหยุดไง
ลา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  อยู่แห่งไหนลิลืมคู่ใจคนเก่าก่อนลมยังครางครวนพาใจปวนปั่นหนาวหนาวหนาวคราวก่อนนั้นเคยเคียงนอน
ฉันบอกให้เธอ หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันเกลียด เกลียดเกลียดเกลียด
ฉันเกลียด นี่
แบบนี้กูไม่ชอบ
ไม่ซอก ใครแม่หนูเหรอ ขอบคุณป้าช่วยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
ถ้าไม่ชอบ
ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณแม่วันนาด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่สาวพี่นาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
คุณแม่วนามากับคุณพี่วันนีหรือเปล่าครับ
กูไม่ชอบ
ไม่ชอบสะดุด
กูไม่ซอบ งั้นมึงก็อย่าเสือก
โอ้ยอีสัตว์
โอ๊ย แล้วมึงด่ากูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงมีอะไรในใจหรือเปล่า
ก็เห็นไม่ชอบจะเสือก
นี่ ฉันอยากจะรู้จริงๆฉันเนี่ยไปร้องเพลงบนขนคิ้วข้างซ้ายของเธอเหรอยะ
งั้นถ้ามึงจะร้องก็ไปร้องไกลๆหูกู ไป
ไป พระเจ้ากูน่ะหีลัง
ไปร้องไกลๆหู
เขาไม่ชอบ
ไม่มีใครฟังกูด้วย
เขาไม่ชอบแต่พี่ชอบร้องไปน้อง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตั้งแต่เป็นสาวแต่กายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนละมันนี่นะตอบละฝัน
บอกให้หยุดไง
ว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง และพาไปนั่งจูจี และพาไปเที่ยวชมสวนและเด็ดออกรักด้วยส่งให้โดยสี เสียบหูให้ตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจังเฮ้ยเสียดายจัง
ไทยเนี่ย
กูไม่ชอบ
แต่กูชอบ
กูไม่ชอบ
แต่กูชอบ
มันไม่ชอบ
เอาอีกสักทีหนึ่ง
ให้มันรู้ซะบ้าง
หยุด
จะหยุดหรือไม่หยุด
อย่าหยุด
ไม่หยุด
ถ้ามึงไม่หยุดก็ไปร้องกับไกลหูกู
เพราะเจ้านายกู
ร้องไปน้องร้อง
ไปร้องไกลๆหู
ใช่
สาวต้องงอยรอคอยอายต้องงอยรอคอยอายต้องงอยรอคอยอายเต่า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  เต่างอย
หยุดนะเว้ย
เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยหายไปใส่พี่สิลีละเด้อ
ไป
ไปสิละจะได้แล้วบ่าวอำเภอเดียวกันนั้นทำใจน้องคม ก่อนสองเฮาแข่งคู่พี่รมก่อนสองเฮาแข่งคู่พี่รมพนมมือกราบกอง ขอทองให้เต่างอยสาวต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอายเต่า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 
โอ้ย
เต่างอย
เต่างอย เต่างอยเฮ้ยเต่างอยเฮ้ยเต่างอยไงไงไงเต่าเฮ้ยปล่อยลุงพลก็ไปไม่ลุงพลก็จะติดคุกแล้ว โอ้โหฉายเดียว เร็ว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  โอ้ อะสุดอะสุดสุดไปเลยอะสุดสุดเดียว เนี่ย
เป็นไรอ่ะ ไหนไม่ชอบไง
อัดอั้น
<laughs> หยุดไป7 เดือนเป็นไง
เพราะเพลงนี้เขากินตลาทำให้ลุงพลดังไง
ฉันเจ็บนะ
หยุดเถิดนะนวลน้องแม่พวกนักร้องท่องลาย
ว้าย
มายืนแหกปากแล้วลากไม่ชื่อเสียงหรือไม่ ดังโด่ง อันลวดลาย ก็ลายหลาก
นี่
เสียดายที่เธอปากปรา
แม้ที่เต็มปากห้อยยังไม่พูดเลย
มันเป็นตามก่อน พวกนักร้องดารา แต่มีหน้า ดังโด่ง ถ้าอยากจะโชว์
ไม่ต้องมาจับ
จะพาไป
ไปไหน
หาแสงไฟ ลัว
จริงเหรอ
ถ้าคิดว่ากล้า อย่ากลัวไอ้เรื่องค่าตัว
แน่นอน
ไม่โกง
จะพาหนูไปเป็นนักร้อง
จะพาไปงาน คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
ให้มึงไปเปิดกระปู
โอ้ ว้าว ปากคมคารมร้าย
ว่ามา
ไอ้ปากจัดมาซ้อมกูเพิ่งจะพบจะเเห็นมามีนักร้องนักเล่น
เป็นไง
โอ้มึงทำเป็นคนโง่
เห็นไหม สู้เขาจุลีพรสู้เขา
นี่ ที่หลังจะทำอะไรอะบอกก่อนนะ
ว่ามา
พูดตรงๆลืม
ว่ามา
ไอ้ปากจัด บัดซบ กูเพิ่งเคยพบเคยเห็น มามินนักร้อง นักเล่น
ทำไม
ที่ลำเต้น ลอยลอง จะว่าเป็นยักษ์กูก็ไม่เชื่อ
ทำไมไม่
ทำไม
นี่
เชื่อ
ว่าเป็นเสือก็ไม่ใช่
ไม่มีเขี้ยว
ไหน ลองมาดู ใกล้ๆอ๋อ นี่มันควายคิ้วก็ออก
ว้าย
ช่วยมารุม กันจูงจมูกจับรุ่งฟ้า มาผูกเชือกยอ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
โถ ไอ้ควาย
แสบ แสบสัน
สุดยอดร้องเพลงอย่างนี้
เดี๋ยวมึงรอสักครู่
ทำไม
ไปไปไปอย่ามาใกล้พี่
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมีผักอกด้วยผักอกกันด้วย
ทำไม
ไปไกลก่อน บีเดอร์จะคุยกับคนส่วนตัว มานี่
โถ
ว่าไง
วันนี้เนี่ย
คิดว่าแน่
ไวเลสกูเสีย
อ๋อ
ตีเนี่ยกูต้องร้องแล้วกูต้องลำให้ทั่วเลย
มันขาดบุคลิก
ใช่
มันทำไม่ได้อรรถรส
ถูกต้อง
แล้วจะเอาไง
ช่วยถือไมค์ให้หน่อย
แค่นี้ก็ให้เป็นภาระชาวบ้านเขา
โถ จะแน่แค่ไหนเชียร์ ว้ายเดี๋ยว โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ย
นู่น
นุ่น
มึงดูพวกมึงด้วยนะ
นุ่น เคลียร์กันก่อนไหม เคลียร์ก่อนเปล่า ยังไง เขาทำอะไรของเขา โอ๊ย
อะไรอ่ะ
ว่าให้มึงถือไมค์
อันนี้กูทำอะไรอยู่ ก็ถือมาก็ถูกแล้วไง
กูหมายถึงว่าถ้าปากกูไปไหนไมค์ต้องไปนะมึงเป็นไวเลสให้กูอะเข้าใจปะ
โอ้ยติดเวลาร้องเสียงจะได้เข้าไมค์แล้วก็ไม่บอก
อ้าว สองคนมันเล่นนู่นเห เลยพุทธมณฑลห้านู่น
นี่เล่นอะไรกันเนี่ย บอกให้รู้ไม่ได้เล่นลิเกนานใช่ไหมเนี่ย
เจเจ ราชินีเกิด
โอ้โห
ทำไมรอบนี้กูเล่นไปคิดไปวะ มันเหมือนมันลืมยังไง โควิดทำพิษ ขออีกทีครับพี่บา
แหมที่เวลากูผิดหน่อยบท
เดี๋ยวร้องเนี่ยลำตามได้นะ
กูไม่ใช่ควาย
เดินตามมา
บัฟฟาโล หรือพวกที่โง่งมงาย แล้วล่ะ ก็ไม่ดังโด่ง
มานี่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 
ก่อนพอ
มานี่
เขามีประจำละกูเข้าใจ
โอ้ไอสัตว์ไม่ไปไหนสักที หาย ขาไขว้ไปเลข8แล้ว
ถ้าเป็นเพลงเทาเพลงไทยฟังแล้วจิตใจละกูยังโปง
มาสิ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 มานี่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  มาสิเอา เอา อ้าว
ไม่ไปไหน
ไม่หาย
แล้วหายไปไหน
ปัญญาซื้อใหม่ใหม่
ไม่พ่อนี่ซื้อใหม่ได้ไง ไปหามาเลยนะอยู่ในมือแท้เลย
ของมันหายกันได้
หาเลย น้องหมูแฮมปิดไมค์นะให้มันเขาหาไมค์ก่อน ถ้าตัวมึงไม่พอค่าไมค์คืนนี้เลย
ลองใช้เสียงก่อน
เออ
ฮัลโหล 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 อยู่นี่เองนะไอสัตว์ แหมเขาขอเพลงมันๆเดี๋ยวกูร้องให้ฟัง บาบี้ดบีซาบีเว อันอันจิอันจิไป ไม่เฮียอะไรกินเนี่ยกับปักเทม จังไรจริงๆ เสียงก็โอเค กลิ่นมึงปรับปรุงนะ
อะไร มึงอยู่กับกูมา20 ปีกลิ่นนี้มึงยังไม่คุ้นเคยอีกเหรอ
กูใช้ไมค์ตัวนี้ก็ได้
อะไรรุ่งฟ้า
ฮะ
ให้เกียรติกันหน่อย
องดาวสกปรก
อุตส่าห์ไปหาไม้มาให้
มันสกปรกอย่างนี้คนดูนั่งยังใส่แมสทุกคนเลย เออ ต้องฆ่าเชื้อเลยครับ
ถ้ามีอะไรห่อหุ้ม
ถูกต้อง
มันก็จะไม่สกปรก
หน้ากากอนามัยใช่ไหม
ใช่
มาทำอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่กล้าใช้นะเพราะว่าอะไรเราต้องอนามัยใช่ไหมครับถ้าผมลองดูเข้าไปเป็น ปอดติดเชื้อทำไงแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออใช่ไหมซื้อใหม่เลย
ทุกที่ไม่ใช่ค่ะทุกทีพระเอกรุ่งฟ้าจะมีไมค์ไวโอเลตอย่างนี้แยก
แหมมันก็แค่นี้เองเอาไปเลยรุ่งฟ้า
แต่ว่าอันนี้ก็คือต้อง
เนี่ยถ้ามึงทำอย่างนี้ตั้งนานกูก็ใช้แล้ว
เออ
ร้องเลย
ตัว
ไปรังเกียจอะไรมัน มา
มันถุงเท้านี่ห่ออยู่เนี่ย
เราเรื่องมากนะ
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นถุงเท้า
เออ
แต่ตอนมันเปลี่ยนใจแล้ว
เปลี่ยนใจเป็นอะไร
เปลี่ยนเป็นผ้าห่อไหม
โธ่ มันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
มันไม่เป็นผ้าห่อไหมแล้ว
ไม่เป็นผ้าห่อไม้แล้ว
แล้วมันเป็นอะไร
เป็นวุ้นเส้นเองอมเข้าไป
โอ้
โอ้ย
กูไม่ใช่ควายบัฟฟาโลหรือพวกที่โง่งมงาย อย่ามาโชว์ลวดโชว์ลายมาโชว์พึ่งพายพงพง อันคนละครฟ้อนรำเขามีประจำละกูเข้าใจ
ทำไม
ถ้าเป็นเพลงเทาเพลงไทยฟังแล้วจิตใจกูยังโป่ง หรือเพลงไทยนี่มันเปิ่น
ทำไม
มึงจึงชอบไมเคิลคลำเป้า
โอ้โห
ยืนโชว์ของพูดมาลูดมาลูดมาลูดเต่า
เจ้า
มายืนโชว์เป้า ป่งโป่ง เราอยากจะลอง
อะไร
ดูมั่งพาแฮมไปนั่งชั่วโม
อ้าว
ง
นี่ อย่ายกสูงอย่าแตก
ได้ไหม
อ้วนขึ้น
อย่าไปนั่งไม่ได้ผับบาร์เขายังไม่ให้เปิด
แตกแล้วมั้งเนี่ย ฟังคำสดับคนสัปดนฟังคำของคนใจพาน มาสอสันดานทานดื้อคงนึกว่าชื่อดังดอง ทำดาคนนั้น มาว่าคนนี้
ทำไม
ผู้หญิง ไม่ดีตรงไหน
มันก็มีบ้าง
รุ่งฟ้าก็ชอบ หรือว่าไม่ใช่
ไม่ชอบ
แน่ใจเหรอ
พี่ชอบรุ่น40 50ขึ้นไป
แหม เที่ยวด่าคนนั้นออกมาว่าคนนี้
เอาไหม
ผู้หญิงไม่ดี หรือไง รุ่งฟ้าก็ชอบหรือว่าไม่ใช่นี่มาเปิดใจจ้องจ้อง
ได้
ทำเป็นไม่ถูกสเปคทอพวกพระเอกลิเก
ทำไม
มาเก๊กท่าคงนึกว่าเท่โถก็แค่อีแค่ไอ้ของ แบบนี้ไม่เอา ไปทำผัว ปากกว้างยิ่งกว่าหัวลำพอง
ว้าว
ไม่จริงเหรอ ไม่จริงเหรออย่างนี้นะแม่นะแม่จ๋าพ่อจ๋าฟังหนูน้องหมูแฮมเลยนะจ๊ะถ้าปากอย่างนี้นะใครบ้านไหนนะอย่าเอาไปทำผัวเชียว
ทำไมจ๊ะ ทำไม
ปากยังขนาดนี้นะเวลามันด่านะแม่นะมันด่าเราเถียงไม่ทันแล้วปากกว้างไม่พอนะ
โอ้
ปากยังห้อยด้วย
แอะพูดไปได้ยังไง
แม่มันว่าหนูปากห้อย
เฮ้ย มึงก็ยอมรับ มึงอะปากแบะ
อุ้ย
โปรโมทด้วยซ้ำเติมในมึงเนี่ย
เอ้ยขอช่วย
ยังไง เว้ย
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
ปากดีนะมึงอ่ะ
ไม่ลดละศอก
ผักเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ เอ้า ทำไมอ่ะ
โถ่เอ้ย
เอาสิ
เฮ้ย
เอาสิ
เฮ้ยลุงฟ้าเว้ย
เอาสิ
เฮ้ยแม่เขามาด้วยนะเว้ยเฮ้ย
โอ้ นึกว่าแน่เอาสิ
เฮ้ย
นี่นี่
โอ้โหมี
โอ้โหขยับมีดแล้วกูไม่ไหวแล้วมาโถเอ
โอ้ ไอ้แดง้
ย
แนทเอ้ย มึงจับผิดคนแล้ว อีนี่นมหมดอายุ ระวังท้อง กูแกะให้
เฮ้ย นี่จะทำอะไรนะให้เกียรติด้วยป้าประพันธ์ก็มาดูคุณแม่ก็มาดูนี่คุณแม่มาดูตั้งสองแม่เลยทำอะไรให้เกียรติบ้าง
ไม่ต้องจำเป็นต้องให้เกียรติเพราะคุณไม่ช่วยเขาที่สั่งไว้แล้วว่าชีวิตนี้ผมจะเอาใครเป็นเมียบอกเลย เขาจะขายสวนน้ำตาลตะโนดไปขอให้ผม
แสดงว่าแม่ช่วยเขาให้พาสปอร์ตมึง
ปากมึงคมครมมันจัดยี่ผู้หญิงกูอยากจะรู้จริงๆเลยมึงชื่ออะไรวะ
ไม่รู้ทำอะไร
นี่ ฉันอยากจะรู้เหมือนกัน จะถามชื่อแม่น่ะพูดดีๆก็ได้นะลูก
อ่ะได้
ตายแล้ว
ขอโทษนะครับน้องหมูแฮมวันนี้ รับบทชื่ออะไรนะครับ
พูดอย่างนี้ก็พูดได้ วันนี้น้องหมูแฮมรับบทเป็นนอสอ นางสาวจุลีพรจ้า
ทุเล่
เฮ้ย
ทุเล่
เฮ้ย เฮ้ย
หันไปทางนู้นสิ
จะแห่อะไรกันนักหนา
ชื่อยาวเป็นทางรถไฟเชียวเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นยุคไฮเทคเขาเรียกกันสั้นๆเข้าใจง่ายๆอย่างมึงอะ ชื่อจุลีพรไม่เหมาะหรอกอย่างมึงมันต้องชื่ออีจุ
เฮ้ย
อีจุละอีจุอีจุเฮ อีจุละอีจุอีจุชะอีจุละอีจุ
นี่ ฉันบอกหยุดไง อยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงน่ะชื่ออะไรชื่อมึงดีขนาดไหนอยากกัน
ก็จะบอกให้อาบุญกูนีนามราชบุตรคชสิงห์
เขาจะสิง โธ่ ชื่อยาวอะไรขนาดนั้นพ่อคุณ เขาเรียกกันสั้นๆพี่ จัดไปหนึ่งซิงเกิล ไอ้คอนไอ้คอนไอ้คอน ไอ้คอนไอ้คอนไอ้คอน
เฮ้ย
ไอ้คอนไอ้คอนไอ้คอน
ไอ้คนไอ้คนไอ้คนอะไอ้คนไอ้คนไอ้คนอะคนขวาไม่พอคนคนอะไอ้
ไอ้คอนไอ้คอน
คน
เสือก อีจุ
ไอ้คอน
อีจุ
ไอ้คอน
อีจุ
ไอ้คอน
อีจุ
ไอ้คอนไอ้คอน
โป้ง โป้งโป้งไปฟ้องแม่
เดี๋ยว
โอ้ยตัวเป็นวัวเป็นควายอยู่แล้ว
เล่นลิเกแปลกมากเลย
ว่าทำไมไม่เล่นลิเกแบบนางเอกอื่นก็เราหนู
อ้าวก็นางเอกคนหนึ่งถ้าสมมติว่าโดนนางเอกตบพระเอกขึ้นมาใช่ไหม
นี่
พอดึงมือไปก็จะโดนจูบไง
หนูเล่นลิเกผิดนะลูกหมูหยอง
หมูแฮม
ฮะ
หมูแฮม
นั่นแหละ หนูเล่นลิเกไม่ถูกนางเอกเนี่ยเวลาพระเอกนะตั้งแต่สมัย พ่อคุณแม่เลยนะ
จ้ะ
พอพระเอกโดนนางเอกตบปั๊บ ตำเลือกนางเอก
เล่นกับเมียมึงให้ดูหน่อย
ยื่นมือมาดึง
อันนี้หนูไม่รู้หนูเป็นนางเอกเป็นเด็กรุ่นใหม่อาจจะยังไม่รู้เล่น
ม้วนตัวมา
เล่น
ให้หนูดูหน่อย
เนี่ยพระเอกหัวหน้าคณะแล้วอยู่กับสมศักดิ์มาด้วย ให้รู้มั่งน้องตอบ โอ้โหเอ้ย
โอ้โห ต้องอย่างนี้เลยเหรอ
อยู่บ้านไม่ได้ทำอย่างนี้หรอก
ทำไม
นอนแม่งคนละห้องเลย
มาไหม จะให้มือพี่ไหม
ไม่ให้
คุณพ่อเจ้าขา คุณแม่เจ้าขา
แหมหาเสียงถ้าเป็นหาเสียง
หาเสียง
เล่นเนี่ยพริกแพงมากพริกแพงยิ่งกว่าโควิดอีกหากแม้ว่าใครอยากให้ผมหอมแก้มนางเอกหมูแฮมปรบมือเชียร์ผมหน่อยได้ไหมครับ
แม่ พ่อ
หาเสียงหา
หาเสียงเหรอ ได้
แล้วลองนางเอก
คุณพ่อคะ
อ่ะ
คุณแม่คะ
หมูแฮม
วันนี้
เอาเสียงตามสันดานเลยเนาะ
เดี๋ยว เอาน้ำแดงกับชุดนะ
ไม่ใช่กุมาร พ่อขาแม่ขาวันนี้น้องหมูแฮมมาไกลจากจังหวัดปราจีนบุรีมาถึงกระทุ่มแบนทั้งทีจะยอมให้พระเอกรุ่งฟ้าหอมฟรีๆก็ไม่ได้ใครอยากให้หนูตบพระเอกรุ่งฟ้าจริงๆขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะไม่เบาๆค่ะเบาๆค่ะแก้วหูจะแตกแล้วค่ะโอ๊ยเบาๆค่ะ
เดี๋ยว เวอร์หนูลูกกูได้ยินไม่กี่แปะเองโอ้โห
เอ้า พลังใจไง ท้าเหรอ
สู้เขา
ได้ ละนาด ไม่ต้อง
อ้าวแล้วจะเรียกทำไม
บอกก่อนไง
อ๋อเหรอ
ละนาดไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์
อุ๊ย อะไรนะ ท่านผู้ชมว่าไงรุ่งฟ้าเจ็บ
อะไรนะคะป้าไม่ได้ยินเหรอเอ้า ป้าไม่ได้ยินมานี่ ละนาดไม่ต้องค่ะ อยู่เฉยๆ
อะไร
อะไรนะคะ ป้าช่วย
ช่วย
ไม่ได้ยินใช่ไหม
โอ้
ไม่ได้ยิน
นี่ต้องไม่ได้อยู่
อะไรนะไม่ได้ยินแม่บอกไม่ได้ยิน อยู่เฉยๆ
ท่านผู้ชมอาจจะนึกว่ารุ่งฟ้าเจ็บแต่จริงๆไม่เจ็บครับเพราะนี่การแสดงเรารู้วิธีตบละ
ใช่ค่ะ
อะไรอะ มันผวาไหมวะ ไอ้ว่องไอ้ว่อง
กฤ ษดากลัวไปคนหนึ่งแล้วนะ
ตบจริงใช่ไหม
ตบจริง
ได้
เดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ เรา เดี๋ยว ยังไม่ได้ตอบเลยโอ๊ย เฮ้ยนี่ยัง เฮ้ย
เฮ้ยมีเอาไว้เลยเอาเอ้ยเอ้ยไอ้อะโอ้ย
หม
ป้าแล้ว
ดกัน หมดแล้ว
บ้า คุณแม่ครับคุณแม่ปิดตาไว้เลยนะ
หมดกัน
แตกแล้วมั้ง
ไม่แตก ลุกขึ้นมาสู้เขา
เดี๋ยว ต้องขอแตก
ไม่แตกไม่แตก
แตกไหม
ไม่แตก แหม พูดเหมือนตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่แล้วนี่ล่ะ
ทำไปได้ยังไงไปหาลูกเขามีแพร่มีหม้อ
ไปสู้เขา
มีพ่อมีแม่
อย่าไปยอมแพ้
มาเดี๋ยวนี้มาทางนี้
ทางนี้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 โอ้โห
ทางนี้
ไป
แป๊บนึงแป๊บนึงหมดแล้วเอาไม้ดีกว่า
พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกรุ่งฟ้าระวังจมูกน้องหมูแฮมด้วยลูก
ใช่
เดี๋ยวได้รางวัลคืนนี้จะไม่คุ้มมาค่าจมูกเขานะลูก
จูบจริงเหรอ ได้
เข้าใจนะหมูแฮมไปไหนก็ไม่ได้โอ้โห อาย มีโยนไปให้เผื่อแผ่
นี่ ไม่เล่นแล้วนางเอกปีเนี้ยปีหน้าเล่นนางโกงดีกว่าเสียเปรียบพระเอกมากเลย
ไปยังไง อย่าเลยลูกอย่าเป็นนางโจ๊กเลยเมื่อกี้ไม่เห็นแล้วไอ้เน็ตจับอย่างนี้เลย
เล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้
ว้าย โอ้ โอ
โอ้โห
้
โอ้โห
ไป หมี
หนูชนะแล้วแม่หนูจูบผู้ชาย
มันน่าดีใจตรงไหนวะน่ะ
เป็นไง
วายอาจารย์ บอกคนดูสิหนูจะท้องไหมปะท้า บ้าแล้ว เขามีแต่นางทำอย่างนี้
กูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนางมาจูบพระเอกนะ
ทำไม
หรือว่าตบ